กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับผมพบกับรายการพ่อบ้านรีวิวครับผมกับทางร้าน Bebeshop ครับ วันนี้เราจะมา unbox ครับและรีวิวไปในตัวเลยของแบรนด์ Bebeplay ครับผม ปริงปริง และนี่คือเก้าอี้หัดนั่งครับผม ชื่อว่า Premium Nest Booster อะไรฮะ Seat ครับผม ก็ดูรอบนอกกล่องก่อนนะครับผม กล่องสีน้ำตาลสกินเทา มีรูปร่างมีอธิบาย แล้วก็มี Baby Care นะครับผม Baby Care คือการเคลมนะครับผมในเรื่องอะไหล่เรื่องวัสดุต่างๆ ทางเราเคลมให้อย่างดี มาเดี๋ยวเรามา unbox กัน แตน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  อ่ะ อ่ะในกล่องนะฮะก็มีคู่มือการใช้งานเก้าอี้นะครับผมก็มีอธิบายต่างๆนะครับผม เห็นหรือเปล่าไม่รู้ ชิ้นแรกนะครับน่าจะเป็นตัวแผ่นวางของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวางชามข้าววางของเล่นนะของลูกน้อยของเรา ชิ้นสองคือตัวเบาะตัวเบาะมีอะไรบ้างมีสาย belt นะครับผม มีสาย belt รัดมีเบาะ อ่านุ่มรับก้นได้ดีนะครับผมกระชับตัวแน่นอน แล้วก็มีสาย belt ด้านล่างนะครับ เอาไว้ล็อกเก้าอี้ ทางร้านแนะนำนะครับก็คือเด็ก สาม เดือนถึง เก้า เดือนนะครับผมเพราะว่าหลังจาก เก้า เดือนนั้นละเป็นการเดินไปแล้ว บางคนก็วิ่งเลย บางคนก็นอนแล้วแต่แล้วแต่เลยนะทำไมถึงต้องมีเก้าอี้หัดนั่งเพื่อให้ตั้งไข่ได้ไวในการนั่งการลุกนะฮะเพราะว่า สาม เดือนอย่างน้อยก็ยากบางคนที่จะพลิกตัวคว่ำหรือการนั่งนะจ๊ะเดี๋ยวเรา ถ้าไม่นั่งก็เดินนอนยืนอ่ะตัวนี้ได้มากกว่านั่งนะฮะยืนก็ได้นอนก็ได้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวประกอบกันนะฮะจะมีเดือยสองข้างมีเดือยสองข้างนะจ๊ะมีเดือยนะครับตรงนี้กับช่องใส่ นะเราก็ใส่ลงไป แล้วก็เดือยข้างๆใส่ครับ กดเข้าไปอ่า ง่ายสุดๆโอเค อ่าจะมีตัวล็อกตรงนี้นะฮะเรียบร้อยพอกดลงไปก็จะเข้าพอดี ด้านข้างก็เข้าพอดีนะครับผมกระชับสาย belt นะฮะมีการยืดหดได้นะครับผมปรับขนาดตามไซส์ของลูกน้อยนะสามารถพกพาได้นะครับผมไปทานข้าวหรือไปทำ activity ต่างๆนะครับผมในนอกบ้านได้ข้างบ้านได้บนบ้านก็ได้แล้วแต่พ่อแล้วแต่แม่จะพาไปนะครับผม <laughs> โอเควิธีขนย้ายก็ง่ายนะครับผมก็ถือไป เบา เบามากวัสดุของเรานะครับคือพลาสติก food contact food contact ก็คือพลาสติกที่ไร้สารตกค้างไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นการโดนความร้อนหรือน้ำร้อนในระดับที่แบบต้มนมนะจ๊ะปลอดภัยไม่ว่าจะอมจะเลียจะลิ้นแตะ เค็ม ได้อยู่ ปลอดภัยแน่นอนนะครับผมทำความสะอาดง่ายแค่ใช้ผ้าหมาดๆเช็ดไม่ว่าจะเป็นผสมเดตตอลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณแม่และคุณพ่อสามารถหาได้ในบ้านนะครับผมก็เช็ดได้เลยทำความสะอาดได้ง่ายพกพาได้ง่ายนะสาธิตการติดตั้งเก้าอี้ booster กับเก้าอี้ที่เอาไว้นั่งทานข้าวหรือเอาไว้ทำอะไรแล้วก็แล้วแต่นะฮะเราเอามาวางเลย ด้านนี้คือด้านหน้านะแต่ถ้าคุณพ่อคุณแม่จะตั้งอย่างนี้ ก็ได้ ไม่ผิดตั้งได้นะครับผม ปรับตามขนาดเก้าอี้ครับ โอเคแล้วเราก็ล็อกเลยปั๊บ แล้วล็อกเสร็จแล้วเราก็ยืดไม่ให้เก้าอี้ booster ของเราขยับนะฮะลูกน้อยจะได้ไม่ต้องตกเก้าอี้นะง่ายมากๆเมื่อกี้นะครับเราติดข้างล่างไว้แล้วในกรณีที่เก้าอี้ไม่มีพนักพิงแต่ถ้าเก้าอี้มีพนักพิงเราแนะนำให้ล็อกจากด้านหลังเพื่อการเทหน้าของลูกน้อยนะเพราะว่าเราจะมีตัวยึดอยู่ข้างหลังอ่าเราก็จะดึงตรึงเชือกให้ให้แน่นที่สุดนะไม่หกแน่นอนและลูกน้อยไม่ตกครับผม อ่ะอันนี้เราจับเก้าอี้เลยนะเก้าอี้หัดนั่งเลย แข็งแรงทนทานแน่นอนเก้าอี้ booster นะครับผมมีราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นแต่ถ้าซื้อสองตัวอยู่ในราคา สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมไม่มีลดนะฮะซื้อสองตัวก็คือจ่ายสองตัว ติดต่อด้านล่างนี้ได้เลย นะ ไม่มีเหรอเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นมาให้นะครับผมถ้าคุณพ่อคุณแม่อยากสัมผัสสินค้าจริงๆมาได้ที่ร้าน bebeshop นะครับผมอยู่ที่ถนนพระรามสามนะครับตรงข้ามวัดดอกไม้นี่เองก็สำหรับวันนี้นะครับผมพ่อบ้านรีวิวก็ขอลาไปก่อนสำหรับผู้ชมที่หลงเข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมพบกับ อี พี หน้าว่าเราจะมา Unbox และรีวิวอะไรอีกฝากติดตามด้วยครับผมสำหรับวันนี้ลาก่อนครับ